สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะลองมาเล่นเกม insanus กันนะคะทุกคน อันนี้มันจะเป็นแบบว่า มันก็คือเกม Granny 2D นั่นแหละ แต่แค่เขาเปลี่ยนชื่อเกมเป็น insanus นะคะเอาจริงๆถ้าเกิดว่าใครเคยดูช่องพี่แป้งอ่ะจะคุ้นมากเลยเกมเนี้ยพี่แป้งซีบิงนะทุกคน จะคุ้นมากเกมเนี้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะลองเล่นก่อน มันจะมี3ส่วนให้เลือกแต่ว่าส่วนที่3มันต้องใช้ตังค์เอาไว้โฆษณา เอาง่ายๆทุกคนส่วนที่3อ่ะมันจะต้องใช้ตังค์ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเล่นส่วนที่1กันก่อนนะคะ โอเคโอ้โฆษณาอีกแล้ว โอเคทุกคนเรามาเข้าเริ่มเกมกันเลยนะคะคือแบบข้อเสียของเกมนี้คือโฆษณาเยอะมากเยอะแบบมากๆด้วยซ้ำโอเคเดี๋ยวเราจะทุบกระจกกันก่อนเลย อันนี้จะเป็นการลองเล่นเฉยๆนะคะอ่ะหยิบหม้อมา อันนี้ก็ดู ห้อง โอเค แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็อ่ะเอาประแจมาเอานี่มา ไข อันนี้ไปห้องอะไรอ่ะ อันนี้มา อ่ะโอเคได้เสร็จมาละ โอ้ยโฆษณาอีกแล้ว อ่ะโอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่าแบบโฆษณาเยอะชิบหาย แล้วเรามาตรงไหนอ่ะอันนี้มัน มาห้องนี้ที่เกิดอะไรขึ้น โอเค อ่ะเราก็ใส่เข้าไปก็หมุน แล้วตรงนี้มันจะมีร่มใช่ไหมแล้วก็หยิบร่มมา เอาจริงๆนะไอ้ด่านเนี่ยคือแบบว่าซับซ้อนมากเรื่องประตูอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเดินไปทางไหนก็ไปประตูนู้นไปทางไหนก็ไปประตูนี้ งงมากเอาตรงๆแล้วก็เอาร่มมาใส่ อ๋อใส่ผิดอันอ่ะโอเค นี่มาห้องอะไรอ่ะ อันนี้ห้องนั่งเล่น เฮ้ย แล้วตรงนี้มันมีอะไรอ่ะอ๋ออันนี้ต้องเอากุญแจนี่หว่า อันนี้มันเป็นโทรทัศน์ ไอ้รหัสตู้เมื่อกี้เนี่ยตรงทางออกเราก็ดูจากไอ้ดวงตาเนี่ยไอ้ขวาซ้ายซ้ายอะไรเนี่ย แล้วเราก็อันนี้ห้องอะไรอ่ะโอ้ยโฆษณา อ่ะโอเคกลับมาห้องนี้โฆษณาเยอะจัด อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน อุ๊ยลืมไปต้องไปเอาเด็กก่อนนี่หว่า โอเคเด็กของเรามันจะอยู่ตรงนี้ ในชักโครกกดรัวๆมีกุญแจ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ล้างเด็กก่อนอ่ะ นี่มัน อะไรวะเนี่ย ก็เดินมา แล้วก็ใส่ แบบเอาเด็กไปให้ผีก่อน นี่ อ่ะ เอาไป ก็เอากระโหลกมา ก็มาแก้ปริศนาตรงนี้ คือไอ้ปริศนาตรงนี้เราจะต้องดูจากไอ้รูปที่ว่าแบบมันตก แล้วอันแรกเริ่มจากเด็ก เด็กไปที่บ้าน แล้วก็โดนจับ โดนจับไปดิ โดนจับตัวไป แล้วก็ถูกฆ่า แล้วก็ เดสมอเร่ อ่ะ โอเค ได้มาละ โฆษณา อ่ะ โอเค เขากลับมาเล่นกันต่อ แล้วก็มา นี้ ห้องนี้ยังไม่น่าจะมีอะไร แป๊บนึงนะทุกคน คือแบบห้องแม่งซับซ้อนมาก มาตรงนี้ แล้วก็กุญแจเปิด อ่ะ ได้มาละ ที่เปิดตู้เย็น มาห้องน้ำ เอามาตรงนี้ ก็มาห้องนี้ อ่ะ โอเค ห้องครัวละ ได้มือมา ต่อภาพก่อน ภาพตรงนี้มันเอาไปเป็นปริศนาตรงนี้ โอ้ย อ่ะ โอเค กลับมาเล่นกันต่อ แล้วเราก็เอาไอ้ปริศนาตรงที่เราไปต่อภาพมาในห้องครัว ก็กดอันนี้ลงต่ำ นี่ลงต่ำ อันนี้สูง อันนี้ กลาง ยังไม่ได้นี่หว่า แป๊บนะ ทุกคน ต่ำ อ่ะ โอเค ได้ละ เราได้เหรียญอันนี้มา โฆษณา โอเค แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เอาไอเนี้ยทาบ อ่ะ แล้วก็เดินได้แล้ว แล้วเราก็ไปไหนต่อดีอะ แต่เราไปเอาเลือดมาจากในห้องน้ำก่อน เมื่อกี้ก็ลืมตักมา โอ้ เราเป็นคนนึงแบบที่ขี้หลงหลงลืมลืมมากๆ อ่ะ เราตักเลือดมา แล้วคือไอ้ตรงนั้นน่ะ อ่ะ เดินมา ถ้าเกิดว่าตายนี่ได้เริ่มใหม่หมดเลยนะทุกคน บอกไว้ก่อน เดินเดินเดิน อ่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ต่อให้มันตรง อ่ะ โอเค ได้งามา อย่าตายนะ ไม่อยากเล่นใหม่เว้ย มา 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 ก็จุด แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป เอากระโหลกใส่ไป แล้วก็ตักน้ำมา จากนั้นเราก็ลด โอเค โฆษณาอีกแล้ว อ่ะ โอเค กลับมาต่อ แล้วเราก็ เอาไอ้สี่เหลี่ยมอันเนี้ยไปใส่ไว้ตรงโลงศพ นี่ ใส่ไป อ่ะ เปิด แล้วจากนั้นเราก็เอาไอ้ เมล็ด เอาไอ้เม็ดตาแดงๆอ่ะ เอาไปใส่ไว้ตรงซาตานตรงเนี้ย อ่ะ โอเค แล้วก็ลงมา อันนี้จะเป็นแบบ อันนี้เป็นกุญแจทางออกแล้วทุกคน แล้วก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็ถือกุญแจ อ่ะ ใส่ เปิดออกไป โอ้โห กับดักเพียบมาก แล้วทำไมยายแกไม่เอาร่มมา ไอ้นี่กับดักว่าแบบ เอามันเขี่ยเข้าไปริมๆ โอเคทุกคน อันนี้มันก็จบไปแล้วนะคะ คือแบบซับซ้อนมากเลยค่ะสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเล่นจริงๆเนี่ยก็อาจจะแบบมีหัวร้อนบ้างนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไป